ช่วงนี้ราคากระดาษเริ่มมีสัญญาณปรับขึ้นครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันกันครับ สวัสดีครับ ผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับ วันนี้เรามาเริ่มอัปเดตกันที่ราคากระดาษแข็งกันก่อนครับ วันนี้กระดาษแข็งกล่องน้ำตาลนะครับ ราคาหน้าร้านปรับขึ้นไปเป็น1.70 บาทครับ ต่อมาครับถ้าเกิดเป็นพวกกระดาษย่อยรวมสีต่างๆนะครับวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 80 สตางค์ครับและสุดท้ายครับสำหรับกระดาษขาวดำนะครับผมวันนี้กระดาษขาวดำนะครับหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 3 บาทครับสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเราครับเปิดทำการครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ